เราหัวใจชาวพุทธเราต้องอยู่ที่พระพุทธศาสนา ดูสิคะ จีวรของท่านองค์พจน์ของท่าน มันทำลายแม้กระทั่งทุกสิ่งทุกอย่าง มันอัดอั้นตันใจ มันเห็นภาพนี้แล้วสะเทือนใจค่ะ ดูพระอาจารย์ประโชตินะคะมันยิงเป็นร้อยนัดอ่ะ นะ ซึ่ง ค่ายทหารมันก็อยู่ใกล้กับที่วัดอยู่ วัดอำเภอสุไหงปดีอ่ะ คนอยู่ได้ยังไงคะเนี่ยให้พระถูกยิงมาเป็นร้อยร้อยนัดอย่างเงี้ย มันยิ่งกว่าสงครามอิสราเอลนะฮะพวกฮามาสทั้งหลายเนี่ย สัตว์นรกมาเกิด ไอ้พวกนี้สัตว์นรกมาเกิดทั้งนั้น แม้แต่ตัดคอทหารตัดคอชาวบ้านตัดคอชาวพุทธ มันทำยิ่งกว่าสงครามอิรักอิหร่านอีกนะคะเนี่ย ท่านนายกท่านมาโปรดพิจารณาคนใต้มันทนไม่ได้แล้วค่ะ มันตัดคอทุกคน เหมือนสงครามอิรักอิหร่านเลยเนี่ย ภาพนี้ ค่ะ ดูสิฮะเมืองพุทธนะคะเนี่ยพระสงฆ์ขณะใส่บาตรอ่ะ ท่านออกมาดูสิคะท่านออกมาชม มัน ไม่รู้จะร้องเรียนถึงใครแล้ว ท่านนายกไม่ออกมารับอีกนะคะ คุณเป็นคนพุทธอ่ะออกมาสิคะว่าดูมันทำขนาดไหน เราทำคนชาวใต้ทนไม่ได้ แล้วของคุณจุนดูหลิงซึ่งเห็นแก่ เยาวชนภาคใต้ ท่านอุตส่าห์เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างจากทางเหนือมาถึงทางใต้อ่ะโดนพวกมันทำ หลายเหตุการณ์สารพัด เราก็ทนไม่ได้อีกค่ะ มันสุดแสนจะหดหู่ใจ พูดทีไรก็น้ำตาจะไหล คนไทยพุทธอ่ะท่านรู้สึกหรือสามั้งไหมคะ ท่านรู้สึกเจ็บไหม เจ็บปวดหัวใจไหมคะ มันทำยิ่งกว่าอิสราเอลอีกนะเนี่ย ค่ะ ดิฉันขอเรียกร้องพี่น้องทุกภาคทุกส่วน ออกมาให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ มาเรียกร้องเพื่อทุกคนทุก คนภาคใต้ตอนนี้เป็นเหมือนเกราะกำบังให้พวกท่านนะคะ ถ้าเผื่อว่าคนใต้หายไปหมด แล้วพวกท่านอยู่ทุกภาคทุกส่วนอ่ะจะทนอยู่ได้ไหมคะตอนนี้เราเหมือนกับ กำแพง เหมือนกับกำแพงล้อมรอบให้พวกตัวคุณ อย่าให้มันไปเกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดไหนเลยนะคะ ขอให้มันเป็นจังหวัดสุดท้ายจังหวัดภาคใต้เป็นจังหวัดสุดท้ายถ้าเอาศพมาเรียงกันหน้าทำเนียบไม่พอจะเรียงเลยค่ะมันเป็นหมื่นศพแล้วค่ะ แม้แต่ท่านครูพระครูอาจารย์ทั้งหลาย โดนหมด ผู้หญิงท้องเด็ก มันก็ฆ่าลองเอาศพไปเรียงนัดหน้าทำเนียบมีพื้นที่ให้เรียงพอเรียงไหม เป็นหมื่นศพแล้วค่ะตอนนี้ แล้วจะให้เกิดไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอคะ ท่านนายก ท่านจะปล่อยให้มันคนไทยถูกฆ่าไปวันละศพสองศพทุกวันอย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้หมื่นกว่าศพแล้วค่ะ ท่านพระสงฆ์องค์เจ้า ท่านดูสิคะเนี่ยเมืองพุทธนะคะเนี่ยเมืองพุทธ ไปใส่บาตรดูสิมันยิงซะจนไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ดิฉัน ขอบคุณค่ะ มันตื้นตันจนพูดไม่ได้แล้ว มันสะเทือนใจมันสะเทือนใจมาก ค่ะ ไม่สามารถที่จะบรรยายได้แล้วค่ะนี่เพียงแต่เอาภาพให้ดูส่วนหนึ่งนะคะมียิ่งกว่านี้อีกค่ะ